คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิดขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำสูตรหน่วยล่างนะครับสี่ตัวมาหนึ่งตัวเอามาฝากท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางต่อไปนะครับ เอาละครับ สูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวนะครับ เดินมาแล้วนะครับ สิบแปดงวดนะครับ สิบแปดงวดนะครับ งวดที่สิบเก้าก็หลุดไปนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ อ่ะมาดูวิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลักแสนสามครั้ง บวกหลักพันหนึ่งครั้งบวกหลักร้อยหนึ่งครั้งบวกหลักสิบหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่หนึ่ง ห้าครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สอง สองครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่สาม สองครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่สี่ หนึ่งครั้งแล้วก็บวกหกคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ให้เดินหน้าไป สามเก้านะครับ ก็คือบวกหนึ่งบวกหนึ่งและก็บวกหนึ่งนั่นเองนะครับเช่นได้สองแล้วก็สาม สี่ ห้าอย่างนี้นะครับ วันนี้นะครับได้สอง สองแล้วก็สาม สี่ ห้า สองตัวล่างที่ออกก็คือ สอง สามนะครับสอง สาม หลักหน่วยก็คือสามก็เข้าที่เลขสาม นะครับสูตรนี้สูตรหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้เก้าศูนย์หนึ่งสองออก ห้าหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งหลักหน่วยก็คือหนึ่งนะครับก็มาที่เลขหนึ่ง งวดต่อมาได้เก้าศูนย์หนึ่งสองอีกออกห้าศูนย์นะครับหลักหน่วยก็คือศูนย์ งวดต่อมาได้ สาม สี่ ห้า หก นะครับออกห้า สี่นะครับก็สี่ก็คือหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับออกสาม สองนะครับหลักหน่วยก็คือสองนะครับ งวดต่อมา ได้สี่ ห้า หก เจ็ดออกสาม หกนะครับ หลักหน่วยก็คือหกนะครับก็มาที่เลขหก งวดต่อมาได้สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ออกแปด ห้านะครับหลักหน่วยก็คือห้านะครับ ก็มาที่เลขห้างวดต่อมาได้ห้า หก เจ็ด แปดนะครับออกศูนย์ หกนะครับหลักหน่วยก็คือหกนะครับ ก็เข้าที่เลขหก งวดต่อมาได้หก เจ็ด แปด เก้าออกแปด เก้านะครับ ก็ หลักหน่วยก็คือเก้าก็มาที่เลขเก้านะครับ งวดต่อมานะครับ ได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับออกสอง ศูนย์หลักหน่วยก็คือศูนย์นะครับก็มาที่เลขศูนย์ งวดต่อมาได้ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับออกศูนย์ หกนะครับ ออกศูนย์ หก หลักหน่วยก็คือหกนะครับงวดต่อมาได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับออก เก้า หนึ่งนะครับ หลักหน่วยก็คือหนึ่งนะครับก็มาที่เลขหนึ่ง มาดูงวดต่อมานะครับ งวดต่อมา ได้สี่ ห้า หก เจ็ด ออกสอง หกนะครับ ก็หลักหน่วยก็คือหกนะครับ งวดต่อมา ได้ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งออกห้า ศูนย์นะครับหลักหน่วยก็คือศูนย์ งวดต่อมา ได้สอง สาม สี่ ห้าออก หก สามนะครับหลักหน่วยก็คือสามก็มาที่เลขสาม งวดต่อมาได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองออกสาม หนึ่งนะครับหลักหน่วยก็คือหนึ่งก็มาที่เลขหนึ่ง งวดต่อมาได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งออกห้า แปดนะครับหลักหน่วยก็คือแปดก็มาที่เลขแปด งวดต่อมาได้ สี่ ห้า หก เจ็ดออกเจ็ด เจ็ดนะครับหลักหน่วยก็คือเจ็ดก็มาที่เลขเจ็ด งวดต่อมานะครับได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์ออก หกหนึ่งนะครับ งวดนี้นะครับ ไม่มาให้เห็นเลยซึ่งเป็นงวดแรกนะครับที่หลุด เข้ามาเดินมาสิบแปดงวดนะครับงวดที่สิบเก้าหลุดนะครับ งวดที่สิบเก้าหลุด งวดนี้มาดูงวดที่ยี่สิบกันนะครับซึ่งเป็นงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเดือน พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับจะได้เลขอะไรเรามาคำนวณดูกันเลยนะครับ ศูนย์ สามได้ศูนย์ เก้า หนึ่งได้เก้า หก หนึ่งได้หก เก้า หนึ่งได้เก้า ห้า ห้า ยี่สิบห้าก็ได้ห้า หนึ่ง สองก็ได้สอง แปด สอง สิบหกก็ได้หก เจ็ด หนึ่งก็ได้เจ็ดนะครับ อ่ามาบวกดู ศูนย์ไม่ต้องบวกนะครับเก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสองเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหกเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกหก ก็เป็น ห้าสิบนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์นะครับ ได้ศูนย์ แล้วเดินหน้าไปสามเก้านะครับหนึ่ง ศูนย์แล้วก็หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สอง สองแล้วก็สามนะครับ หลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างนะครับ งวดนี้ เลขที่ได้ก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับเป็นงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนพฤศจิกา หกแปดนะครับ ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับว่า ชอบเลขตัวไหน ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ อ้าวลืมเลื่อนให้ขออภัยนะครับ อ่ะเลื่อนขึ้นมาให้ดูแล้วนะครับก็ดูนะ เออเนี่ยงวดที่หลุดไปก็คืองวดนี้นะครับเป็นงวดที่สิบเก้า งวดที่เข้ามาเดินมาสิบแปดงวดงวดที่สิบเก้าหลุดงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบนะครับ งวดนี้จะเดินต่อหรือเปล่านะครับจะกลับมาเดินต่อไหมนะครับถ้างวดนี้หลุดอีกนะครับ ก็ สูตรนี้ต้องโละทิ้งไปนะครับหาสูตรใหม่มาทดแทนนะครับเพราะว่า สูตรไหนที่หลุด ถึงสองงวดติดกันก็ ถือว่า ไม่ไปต่อแล้วนะครับ นะครับ หลักหน่วยล่างที่ได้ก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับงวดนี้ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสวัสดีครับ